ฮัลโหล สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ใบก็มาอยู่ที่นี่อีกแล้วนะคะ โรสการ์เด้นอีกแล้วนะคะ มุมนี้ยังบ่ทันได้มาถ่ายเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ถ่ายเด้อ ครั้งก่อนครั้งโน้น แล้วก็ฝั่งโน้น แล้วก็ฝั่งนี้นะ <laughs> สี่ทิศนะ <laughs> สี่ทิศ วันนี้เรามาอยู่ฝั่งสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบสีส้มเด้อพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ ดอกมันก็จะเหี่ยวนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวพี่ใบจะย่างเลาะเด้อ ตรงนี้ที่เป็นพุ่มเป็นพวงนะ สวยมากนะ งามหลายพี่น้อง ดอกกุหลาบงามหลาย วันนี้ดีหน่อย ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เบิ่ง อันนี้มันบานมาหลายมื้อแล้ว บานมาหลายวันแล้ว จนมาโรยแล้วเพื่อนๆ แต่อันใหม่ตุ่มๆ นี่ยังเยอะอยู่พี่น้อง ยังมีอีกหลายรอบนะเพื่อน ดอกตูมหลายอยู่พี่น้อง ชมบริเวณสวนกุหลาบนะคะ โรสการ์เด้นนะ อุ้ย งามหลายพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นบานมาหลายวันแล้วพี่น้อง มันบานมาหลายวันแล้วพุ้นน่ะ จุ่มใหญ่อันโน้นเด้อ ข่อยสิไปเบิ่งให้เจ้าเบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้อง พันธุ์นี้สวยนะเพื่อน เพราะว่ามันออกเป็นพุ่ม ออกเป็นพุ่มแบบนี้สวยมากนะ พี่น้องดูนู่น งามงามเด้อ ในเมืองมารีโบโลเด้อพี่น้อง ใครอยากมานะ อย่าลืมมาแวะเด้อ อุ๊ย อันนี้มันเป็นช่วงกลางวันพี่น้อง ช่วงกลางวันแดด วันนี้แดดค่อนข้างแรงนิดนึงนะเพื่อน ก็เลยแบบเหี่ยวนิดนึงนะเพื่อน ถ้าช่วงเช้ามันจะสดใส เบิ่งพี่น้อง พวงใหญ่เลยพี่น้อง พวงใหญ่มาก แต่ว่ามันบานมาหลายวันแล้ว เบิ่งพี่น้อง พวงแบบเหมือนกับว่ามัดรวมกันเลยนะ แต่ไม่ใช่นะ มันคือกิ่งเดียวเองนะเพื่อนๆ กิ่งเดียวเองเด้อเนี่ย งามหลายเว้ย โอ้ สุดยอดนะ บรรยากาศก็ดีดีนะเพื่อน ร้อนอยู่แต่ร้อนไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ก็สีชมพู มันบานมาหลายมื้อแล้วนะจ๊ะ จนเหี่ยวแล้วพี่น้อง กุหลาบเหี่ยว เหี่ยวแล้วนะจ๊ะ เหี่ยวแล้ว ดอกไม้ยังมีโรยรานะคะ นับประสาอะไรกับใจคนนะจ๊ะ พี่น้อง อันนี้สีขาวเบิ่ง งามอยู่เด้ คักบ่ เจ้าคักบ่ ดอกไม้สีขาว ปะโถ ปะโถ โอ้นะ นี่ ดอกสีม่วงน่ะ ดอกใหญ่ๆ บ่ทันได้ไปถ่าย เดี๋ยวพี่ใบสิไปถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศน่ะ ล้อมๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ถ่ายมาหมดแล้วสี่ทิศนะ อาทิตย์ที่แล้วอยู่ฝั่งโน้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ สีแดงๆ น่ะ สีแดงสวยมากนะ ส่วนสีเหลืองนะจ๊ะ ฝั่งนู้นนะจ๊ะ พี่น้อง ตอนนี้เราก็มา พามาครบสี่ทิศแล้วเด้อ